สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนายตูนและ YouTube Channel Li-ning Thailand Channel ที่จะคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอุปกรณ์แบดมินตันแบรนด์ Li-Ning ให้คุณได้รู้ลึกกว่าใครครับผม วันนี้ ผมจะมาพรีวิวรองเท้า Limited ตัวท็อปสายทนถึกตัวล่าสุดของ Li-Ning ครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้า Sonic Boom 2020 OP คู่นี้นั่นเองครับผม ถ้าพูดถึง ซีรีส์ Sonic Boom เนี่ย ความพิเศษของมันจะอยู่ที่ความทนทานความทนถึกของมันครับ คือมันจะมีความทนทานค่อนข้างสูงมากๆ เจ้า Sonic Boom 2020 OP ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์นั้นไว้เช่นเดียวกันครับผม พูดถึง Sonic Boom 2020 ทำไมต้องมี OP OP เนี่ยคือจริงๆมันก็คือโอลิมปิกปี 2020 นั่นแหละครับ รองเท้าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ รุ่น Limited ที่ถูกผลิตออกมาเพื่อจะวางจำหน่ายในช่วงมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปี 2020 แต่ด้วยเหตุของโควิดนะครับ มันก็เลย มหกรรมกีฬามันก็เลยถูกเลื่อนออกไป แต่ว่ารองเท้าตัวนี้เนี่ยไทม์ไลน์ในการวางจำหน่ายก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ด้วยความที่มันเป็น Limited เนี่ย นอกจากความทนถึกของ Sonic Boom โดยปกติแล้วเนี่ย มันยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ถูกพัฒนาแล้วก็จับยัดใส่เข้ามาในรองเท้าคู่นี้เนี่ยเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า มันมีอะไรที่ถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นมากันบ้างนะครับผมมาดูกันในส่วนแรกครับในส่วนของตัว upper ครับตัว upper บริเวณหน้าเท้าเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็น synthetic leather เคลือบด้วย TPU บางๆครับผม เพื่อช่วยรักษาทรงของรองเท้าแล้วก็ทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมันไม่ยวบไม่ย้วย แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับแค่นั้นยังไม่พอเขายังใส่เทคโนโลยีตัวที่ช่วย เพิ่มความทนทานต่อแรงเสียดสีเวลาที่เราวิ่งแล้วลากเท้าบนพื้นคอร์ตเข้ามาให้ถึง 2 เทคโนโลยี โดยปกติจะมีอยู่แค่เทคโนโลยีเดียวนะครับในรองเท้าทั่วไป นั่นก็คือตัว Tough Tip แล้วก็ Tough Plus บริเวณนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยแค่เทคโนโลยีเดียวก็ทนมากๆแล้ว แต่นี่ใส่มาให้ถึง 2 เทคโนโลยี เรียกได้ว่า Sonic Boom 2020 OP ตัวนี้เนี่ยมัน double ทนกันเลยทีเดียวครับที่บริเวณข้างเท้าด้านใน เวลาที่วิ่งและลากเท้าบนพื้นคอร์ตเนี่ยมันก็ช่วยให้มีอายุการใช้งาน แล้วก็มีความทนทานที่มากขึ้นใช้งานได้นานขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปก็มาดูกันในส่วนของ ตัวระบายอากาศบริเวณกลางเท้าบริเวณนี้ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก ตัวนี้เนี่ยจะเลือกใช้เป็น Engineer Mesh ชนิดพิเศษครับที่ถักทอขึ้นด้วยความละเอียดระดับนาโนมิลลิเมตรกันเลยทีเดียวครับ นั่นทำให้ เจ้า Textile Engineer Mesh ในรุ่นนี้เนี่ยมันมีความบางแล้วก็เบามากๆครับ แต่ก็ยังคงรักษาความทนทานเอาไว้ได้อยู่ ทำให้รองเท้าตัวนี้เนี่ยมันมีการระบายอากาศที่ดีมากๆ สังเกตได้ว่ามันจะใสจนมองทะลุได้เลยนะครับ มันบางขนาดนั้นเลย แล้วก็น้ำหนักรวมของ upper ด้านบนทั้งหมดเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่เบาลงทำให้น้ำหนักรวมของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักที่น้อยลงเช่นเดียวกันครับ นั่นทำให้เวลาที่ใส่แล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองครับผม ต่อมาก็มาดูกันในส่วนของตัว บริเวณ heel lock หรือว่า heel cup บริเวณข้อเท้าครับ Sonic Boom 2020 OP ตัวนี้เนี่ยใส่เทคโนโลยีที่ช่วยปกป้องแล้วก็ป้องกันบริเวณข้อเท้าเนี่ยมาให้ถึง 2 เทคโนโลยีครับ นั่นก็คือ Dynamic Shell และอีกตัวหนึ่งก็คือเทคโนโลยีระดับตำนานที่เรียกว่า X Structure เมื่อเจ้าเทคโนโลยีทั้ง 2 ตัวนี้มาประกบอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยทำให้บริเวณข้อเท้าเนี่ยมันได้รับการป้องกันจากทุกทิศทางครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังบริเวณนี้โอบรอบกระชับส้นเท้า เวลาเคลื่อนตัวก็กระชับติดเท้าแล้วก็ส้นไม่ลอย ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บจากบริเวณเอ็นร้อยหวายได้ดีมากๆ ช่วยป้องกันโอกาสที่จะเกิดข้อเท้าพลิกได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังเพิ่มเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาด้วย X Structure ที่จะช่วยป้องกันบริเวณตะตุ่มทั้งข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ด้านใน เรียกได้ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย ตัว support บริเวณข้อเท้าเนี่ย มันจะช่วยป้องกันข้อเท้าของคุณเนี่ย จากทุกทิศทางกันเลยทีเดียวทำให้เวลาเคลื่อนตัวแล้วก็เคลื่อนที่ในคอร์ตแบดมินตันเนี่ยมันจะมีความมั่นคงแล้วก็แข็งแรงค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวครับ ต่อมาก็มาดูกันในส่วนของตัว cushion ตัว support หรือว่าตัวรองรับแรงกระแทก บริเวณ midsole ทั้งหมด รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงเลือกใช้เป็น Cloud Foam Technology ครับ อย่างที่ทราบกันครับ Cloud Foam Technology เนี่ยมันจะมีความเบา แล้วก็ซับแรงสะท้านรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่า EVA Foam ทั่วไปสูงถึง 3-40% กันเลยทีเดียวครับ ใส่มาให้เต็มเต็มแผ่นครับ ตั้งแต่หน้าเท้ายันส้นเท้า คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Cloud Foam Technology เนี่ยก็คือมันจะมี Energy Return ที่ค่อนข้างสูงมากๆครับ มี แรงดีดคืนกลับที่ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆทำให้รองเท้าตัวนี้เนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็เด้งมากๆเลยครับผม แค่นั้นยังไม่พอเขายังใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Bounce Plus มาให้บริเวณ forefoot หรือว่าบริเวณหน้าเท้าด้วย เจ้า Bounce Plus เนี่ยมันจะเป็นโฟมชนิดพิเศษครับ ที่มีการคืนตัวที่ดีมากๆ ช่วยเปลี่ยนแรงกดเวลาที่เรากดหน้าเท้าแล้วก็ถีบเท้าออกไปเป็นแรงส่งได้ดีมากเลยทีเดียวครับ นั่นทำให้มันช่วยเพิ่ม energy return เข้าไปอีก ตอบสนองได้รวดเร็วมากขึ้นไปอีก เมื่อมันมาผสานอยู่กับ Cloud Foam Technology แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ Energy Return เนี่ยสูงมากๆ แล้วก็สูญเสียพลังงานในการเคลื่อนที่น้อยมากๆครับทำให้ทุกๆการเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด ต่อมาก็มาดูกันในส่วนของตัวแผ่นกันบิดบริเวณ กลางฝ่าเท้า นี่ก็ใส่มาให้ถึง 2 เทคโนโลยีเช่นเดียวกัน นั่นก็คือมีทั้ง carbon fiber plate บริเวณกลางฝ่าเท้า แล้วก็ Probalock บริเวณพื้นรองเท้าทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ 2 จุดนี้เลย เรียกได้ว่ามันช่วยป้องกันการบิดผิดรูปของพื้นรองเท้าจากทุกทิศทางครับ มีความแข็งแรงสูงมากๆ ก็มีความมั่นคงสูงมากเช่นเดียวกันครับ ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวพื้น สังเกตได้ว่าตัวพื้นของ Sonic Boom 2020 OP เนี่ย มันจะมีบริเวณที่สีแตกต่างจาก พื้นบริเวณอื่นๆ ก็คือบริเวณนี้ แล้วก็บริเวณส้นเท้าตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย มันทำมาแบบนี้ก็เพราะว่าบริเวณที่สีแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีความหนาแน่นของตัวพื้นยางเนี่ยสูงมากกว่าปกติถึง 2 เท่าครับ เพื่อช่วยเพิ่มความทนทานแล้วก็ต้านทานต่อแรงเสียดสีได้สูงขึ้นไปอีกถึง 2 เท่า นั่นทำให้พื้นรองเท้า Sonic Boom 2020 OP เนี่ยมีความทนทานสูงมากๆ โดยรวมแล้วเนี่ยเจ้า Sonic Boom 2020 OP ตัวนี้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นรองเท้าตัวท็อป สายทนถึกที่อัดเทคโนโลยีในการ support แล้วก็ความทนทานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเข้ามาอยู่ในรองเท้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะครบทีเดียวครับ ด้วยความที่มันเป็นตัว limited ด้วยนะมั้งเขาก็เลยใส่เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเข้ามา อยู่ในรองเท้าตัวนี้ อยากให้ไปลองหามาใช้งานกันดูครับ รุ่นนี้นะมีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเลยแค่ 3,000 ต้นๆเท่านั้นเองกับรองเท้าระดับท็อป ที่ยัดเทคโนโลยีทุกอย่างเท่าที่ Li-Ning จะมีใส่เข้ามาในรองเท้ารุ่นนี้ นักกีฬาหลายคนของทีมชาติจีนก็เลือกใช้รองเท้ารุ่นนี้นะ อย่างที่เห็นล่าสุดตอนนี้ที่ใส่ซ้อมอยู่ก็คือเจียยี่ฟาน แล้วก็เฉินจิงเฉินก็เห็นว่าอาจจะเปลี่ยนมาใช้รองเท้ารุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับเทปนี้ก็ ยังไงก็เดี๋ยวจะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆเนี่ยก็พูดคุยกันได้ที่ เพจ Facebook Li-Ning Thailand แล้วก็ YouTube Channel Li-Ning Thailand ที่นี่เช่นเดียวกัน อยากจะแนะนำติชมหรืออยากให้รีวิวสินค้าตัวใดเพิ่มเติมยังไงก็ พูดคุยกันเอาไว้ได้สำหรับเทปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับผม